สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอย คุณผู้ชมคะเครื่องจิ้มที่เป็นของไทยเนี่ยนะคะจริงๆแล้วในตำรับไทยโบราณเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะบางครั้งเนี่ยนะคะชื่อเนี่ยแทบจะไม่รู้จักกันเลยแต่ว่ามีเครื่องจิ้มอยู่ชนิดหนึ่งที่เราเรียกกันว่าหล่นรับรองค่ะคุณผู้ชมต้องรู้จักแน่ๆเพราะว่าเป็นที่นิยมกันมาตั้งแต่โบราณกาลเลยนะคะจนปัจจุบันนี้ก็ยังนิยมกันอยู่แล้ววันนี้นะคะเสน่ห์ไทยแท้ก็จะนำเสน่ห์เก๋ไก๋ไปเติมให้กับเครื่องจิ้มที่เรียกว่าหล่นของเรานี่แหละค่ะโดยการนำกลิ่นอายของฝรั่งไปเติมนิดๆนะคะแต่รับรองค่ะยังคงไว้ซึ่งรสชาติอร่อยอร่อยแบบของไทยเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับหลนวันนี้นะคะสูตรของป้อนี่เก๋มากเลยค่ะเพราะว่าเราเติมเสน่ห์ของเสน่ห์ไทยแท้เข้าไปนะคะหลนชุดแรกของเราจะเป็น vegetarian นะคะเพราะเราจะใช้นี่ค่ะ เต้าเจี้ยวขาวซึ่งบดแล้วนะคะผสมกับเห็ดฟางสับและก็ข้าวโพดสับ หลนชุดที่2ผสมพันธุ์นะคะกับทางฝั่งตะวันตกเล็กน้อยค่ะเราจะมีแฮมนะคะไดซ์ แล้วก็อันนี้ค่ะแปลกมากเลยค่ะของไทยข้าวหมากค่ะคุณผู้ชมข้าวหมากเนี่ยมันจะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึงเดี๋ยวใส่หล่นแล้วจะอร่อยมาก แต่เสน่ห์ไทยแท้ของเรานะคะต้องใส่อะไรที่คนอื่นเขาไม่ใส่กันวันนี้ลงไปในกับหลนทั้งสองอย่างว่าจะผสมพริกหยวกหั่นใส่ลงไปด้วยเราจะเตรียมพริกหยวกไว้ก่อนเลยนะคะเหตุผลที่จะต้องมีพริกหยวกคุณผู้ชมหั่นประมาณไซส์ครึ่งเซนนะคะ ไม่ใช่พริกชี้ฟ้าที่จะโรยตอนจบแต่เราจะใส่พริกหยวกเพื่อให้มีกลิ่นหอมมี texture นะคะ ใส่ไปทั้งเม็ดเลยค่ะถึงคั่วเลย อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะที่คุณผู้ชมจะจำลองไปทำดูมันจะหอมมากคุณผู้ชมก็จะนำกะทิ นะคะของ Mae Ploy ลงไป ให้ร้อนก่อนนะคะ อย่างที่สองเราก็จะนำ เต้าเจี้ยวขาวซึ่งบดแล้วนะคะเต้าเจี้ยวขาวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเค็มคุณผู้ชมสามารถต้มนะคะลวกน้ำเอาน้ำทิ้งไปสักนิดหนึ่งให้ความเค็มเนี่ยมันลดลงเสร็จแล้วเราก็นำมา ลงไปในหม้อกับกะทินะคะคนให้เข้ากัน บด เพราะฉะนั้นเวลาทำหลนเต้าเจี้ยวเนี่ยนะคะที่ใส่ลงไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้อง make sure ว่าเราชิมก่อนว่ามันเค็มขนาดไหน เครื่องปรุงรสของหลน ไม่ได้มีอะไรเยอะมากของไทยๆก็จะมีน้ำตาล นะคะน้ำตาลปี๊บ หรือถ้าไม่มีก็น้ำตาลปึกก็ได้นะคะน้ำตาลปี๊บ แล้วก็คุณผู้ชมก็จะนำ มะขามเปียกนะคะน้ำตาลปี๊บมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บเมื่อกี้นี้ กับเต้าเจี้ยวประมาณ1ถ้วยเนี่ยจะใส่น้ำตาลปี๊บไปประมาณสัก3ช้อนโต๊ะ แล้วก็ มีน้ำมะขามด้วยเล็กน้อยประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ คนให้เข้ากันที่สำคัญก็คือต้องทำให้มันเข้ากัน ผักอื่นๆอย่าเพิ่งใส่นะคะคุณผู้ชม บี้ให้เต้าเจี้ยวน้ำตาลนะคะกะทิ เข้ากันก่อน ลดไฟลงให้อ่อนนิดนึง นะคะบี้ทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะนำพริกหยวกที่เราหั่นไว้นะคะใส่ลงไปนิดนึง หัวหอมซอยนะคะต้องใส่หอมแดงซอยนะคะใส่ลงไป แล้วเราก็จะนำเห็ด ที่สับไว้ลงไปด้วย คุณผู้ชมต้องปรับเตาให้อ่อนนิดนึงนะคะ ใส่เติมกะทิลงไปอีกนิด เพื่อความมันนะคะเอาละค่ะคราวนี้ตั้งไฟอ่อนๆข้าวโพดเนี่ยถ้าสุกใส่ทีหลังเลยแต่ถ้าเกิดดิบก็ใส่ลงไปด้วยกันได้นะคะ ใส่ข้าวโพดเข้าไปเพื่อจะได้ texture ของความเข้มข้นแล้วก็มีความกรึบกรับนะคะเวลารับประทาน รอให้เดือดนิดนึงเสร็จแล้วเราหันมาทางนี้นะคะเราจะ ใส่พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมคะ เราจะหั่นเอาไว้ สไลซ์ไม่ต้องบางมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดบางมากเนี่ย texture ของมันเนี่ยก็จะแบบเละไปหน่อย นะคะ เวลาเราหั่นเนี่ยเราก็จะหั่นพริกชี้ฟ้าหนานิดนึง อันนี้เอาไว้ตอนจบเราค่อยใส่นะคะ สำหรับตัวนี้เราจะใส่เป็นสีเขียวอย่างเดียวแล้วกัน นะคะ เมื่อคุณผู้ชมใส่ทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ ชิมรสสักหน่อย ควรจะต้องมีความเค็มความหวานความเปรี้ยวตามกันมานะคะ ขาดน้ำมะขามอีกสักนิด เกลือป่นสักหน่อย ชิมใหม่ โอเค อร่อยแล้วค่ะ สุดท้ายนะคะ เราจะนำพริกชี้ฟ้าสีเขียวล้วน ใส่ลงไป ให้เดือดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้ตัวพริกมันสุกเล็กน้อย คราวนี้ป้าก็จะย้ายเตามาไว้ฝั่งนี้ เราจะได้ทำอีกหลนหนึ่งได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าชอบให้พริกมันสุกนิดนึง แล้วก็ simmer ไปอีกสักพักหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้รสชาติของเราเนี่ยอร่อยแล้ว vegetarian นะคะ ย้ายมา ต่อมาเราก็จะทำหลนที่2นะคะ หลนที่2ก็ไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชม ที่สำคัญนะคะ เราก็จะใช้กะทิสดๆเลยเนี่ยนะคะ เป็นกะทิของ Mae Ploy เนี่ย ใส่ลงไปก่อนประมาณสักครึ่งถ้วยนะคะ อันต่อมาเนี่ยเราจะใส่ข้าวหมากลงไป เพราะอันนี้จะแปลก ข้าวหมากใส่ลงไปประมาณครึ่งถ้วยนะคะ หัวหอม ลงไปเลย น้ำตาลปี๊บเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าอันนี้เนี่ยเราจะต้องใส่ น้ำมะขามด้วย แต่คุณผู้ชมต้องชิมก่อน เพราะว่าข้าวหมากเนี่ยมันมีรสเปรี้ยวด้วย ถูกไหมคะ ดังนั้นก่อนที่จะเติมอะไรลงไปก็ต้องชิมนิดนึงก่อน เสร็จแล้วเราจะใส่แฮมลงไปเลย เพราะแฮมเนี่ยต้องการจะให้มัน simmer เพื่อรสชาติของแฮมจะได้ออกมาด้วย และไม่ลืมคราวนี้ใส่หมดเลยก็คือพริกหยวก นะคะ นิดเดียว คนให้ทุกอย่างเข้ากัน คราวนี้สำหรับหลนแฮมเนี่ยนะคะเราจะใช้พริกชี้ฟ้าสีแดงแล้วก็สีเหลืองอยู่ด้วยกัน แต่ว่าพริกหยวกเนี่ยคุณผู้ชมใส่ไปเลยนะคะรสชาติของหลนปกติแล้วเนี่ยจะไม่เผ็ดมาก จะมีรสชาติที่เปรี้ยวหวานมัน นะคะ คุณผู้ชมก็เปิดไฟให้อ่อนลงนะคะแล้วก็ให้มัน simmer ต่อไปอีกสักพักหนึ่งให้แฮมแล้วก็กะทินะคะ เข้ากันแล้วก็ simmer กับเครื่องปรุงของเราไปสักพักในขณะที่เราหันมานะคะหั่นพริกแดงสีสันสดใสแล้วก็พริกเหลืองเพื่อจะมาโรยตรงนี้นะคะ เมื่อคุณผู้ชมใส่พริกนะคะสีสัน ส้มแล้วก็แดงเรียบร้อยแล้วปล่อยให้ simmer ไปอีกสักพักหนึ่งนะคะจนกระทั่งมันเข้มข้นเพราะเราไม่อยากให้พริกเนี่ยมันดิบเกินไป นะชิมรสเรียบร้อยแล้วก็จะอร่อย ขอชิมสักหน่อย ฝั่งนี้นะคะเสร็จแล้ว อร่อยแล้วค่ะต้องมีรสเปรี้ยวหวานนะคะนิดหน่อย หอมข้าวหมากมากฝั่งนี้เราก็ปิดไฟซะนะคะ หลนเต้าเจี้ยว vegetarian นะคะได้เสร็จแล้ว รสชาติอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมคราวนี้เราก็จะตักลงไปในชามพร้อมที่จะเสิร์ฟนะคะคุณผู้ชมรับประทานกับผักสดนะคะมีประโยชน์มากๆดูหลนนะคะหน้าตาสวยไหมคะ มีข้าวโพดมี texture ของข้าวโพดด้วย ในขณะที่ฝั่งนี้กำลังจะเสร็จ แฮมก็กำลังจะเสร็จนะคะสีสันจะผิดกันนะคะฝั่งนั้นจะมี สีเขียวสีเหลืองฝั่งนี้จะมีแฮม เอาละค่ะ ปิดไฟได้เลย สีทางนี้ก็จะมีสีสันที่แปลกตานิดนึงนะคะสำหรับหลนสองถ้วยนี้ นะคะหลนแฮมของเราก็จะมีสีที่ จัดจ้านนะคะนิดนึงอันนี้สำหรับคนที่รับประทานเนื้อสัตว์ได้ ไม่เหมือนกับหลนที่คุณผู้ชมเคยรับประทานจริงไหมคะ เสน่ห์ไทยแท้ก็ต้องเพิ่มเสน่ห์ให้สักหน่อยหนึ่ง อยู่เสมอนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ vegetarian หลนแล้วก็หลนแฮมใส่ข้าวหมากของเราวันนี้นะคะรับประทานกับผักสดๆอร่อยอย่าบอกใครเชียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะป้อจะนำทั้งสองหลนนี้ไปจัดวางเอาผักมาสลัดแบบไทยๆ arrange ให้สวยงามน่ารับประทานยิ่งขึ้นสักครู่คอยชมนะคะ สำหรับการจัดวางเครื่องจิ้มหลนของเราวันนี้เนี่ยนะคะ เราต้องทำ2แนวเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะมาแนวเป็นหลนของไทยไทยไทยนะคะ แล้วก็หลนผสมลูกครึ่งฝรั่งนิดนึง อันนี้ก็คือหลนแฮมที่ใส่ข้าวหมากนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น vegetarian หลน ฝั่งที่เป็นฝรั่งนิดนึงเนี่ยเราก็จะใช้กระด้งนะคะแล้วเราจะใช้กระดาษฟอยล์ก็คือตัวฟอยล์ที่เราใช้ถนอมอาหารนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เราตัดฟอยล์เป็นรูปกลมๆนะคะ แล้วก็ปูไปให้เรียบ ส่วนทางฝั่งนี้เราก็ตัดเป็นสามเหลี่ยมพับ แล้วติดกาวให้รอบนะคะ เป็นที่รองออกแนวฝรั่งนิดนึงนะคะ ชามก็จะใช้ชามขาวธรรมดา ส่วนผักที่เราจะจิ้มวันนี้ถ้าเกิดเป็นภาคฝรั่งเนี่ยเราจะไม่จัก เราจะไม่ประดิษฐ์ประดอยอะไร เราจะหั่นออกมาเป็นแนวฝรั่งเป็นท่อนๆนะคะ จะเป็นท่อนแบบนี้ ใหญ่ๆเลยนะคะ หรือว่าเราจะทำเป็นท่อนอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลย ไม่ต้องจักเลยนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ใช้สี color ของมันเนี่ยแหละค่ะ มา rearrange เพราะฉะนั้นเราจะตักหลนของเราเนี่ยใส่ชามก่อน หลนของเราก็มีสีสันอยู่แล้ว เพราะว่าหลนแฮมอันนี้จะมีทั้งสีแดง สีส้ม แล้วก็สีของแฮมนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำผัก มาจัดวาง เหตุผลที่เราต้องการทำให้มันมีสีสันนิดนึง ก็เพราะว่าเวลารับประทานหลนเนี่ยสนุกสนานนะคะ นั่งคุยกันไปรับประทานกันไปในครอบครัว ทำให้ครอบครัวมีความสุขยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็หลนเนี่ยจะมีประโยชน์มาก เพราะคุณผู้ชมรับประทานกับผัก ไม่ว่าจะเป็นหลนที่มีเนื้อสัตว์หรือไม่มีเนื้อสัตว์ก็ตามนะคะ ก็จะมีผักเยอะมากเลย เราวางหลนไว้ข้างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำผักมา arrange นะคะ เพราะฉะนั้นการวางเนี่ย ผักของฝรั่งในส่วนใหญ่เขาจะไม่มีการจักอะไรเลย เราก็เรียงให้มันเป็นฝรั่งนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ บวบที่เราเรียกว่าบวบงู ชื่อพิลึกนะคะคุณผู้ชม แต่ว่ารับประทานแล้วอร่อย ฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่จับ ผักผลไม้ของเขาเท่าไหร่นัก มายังไงก็รับประทานอย่างนั้นนะคะ หลนนี่คุณผู้ชมจะรับประทานกับผักสดนะคะส่วนใหญ่ แต่ถ้าผู้ใดชอบเป็นผักต้มก็ไม่ผิดนะคะ คุณผู้ชมอาจจะทำเป็นผักต้มสำหรับผู้สูงอายุก็ได้นะคะเราก็จะเรียงผักให้สวยงาม เห็นไหมคะแค่นี้เราก็ได้จานหลนที่น่ารักแล้วก็สไตล์แบบว่าฝรั่งผสมไทยนิดนึงไม่ต้องใช้ฝีมือจักสานอะไรมากมายแต่ว่าเราใช้สีสันของผักเนี่ยมาเล่น นะคะ สีสันของผักจะช่วยให้จานของเราเนี่ย colorful ขึ้นนะคะเสร็จแล้ว1จานด้วยความรวดเร็ว ต่อมาฝั่งที่เป็นไทยนะคะเราก็ใช้กระด้งเช่นเดียวกันแต่กระด้งอันนี้เนี่ยเราก็จะใช้ใบไม้หรือว่าถ้าคุณผู้ชมมีใบตองเราก็จะตัดเป็นกลมๆวางพับวิธีเดียวกับฟอยล์แต่อันนี้ก็จะเป็นลุคไทยๆหน่อย ชามที่ใส่เราก็เลยจะใช้ศิลาดลนะคะสีเขียว คราวนี้เราก็จะนำหลนของเราซึ่งเราตกแต่งนะคะเมื่อกี้นี้เนี่ยด้วยพริกเขียวอยู่แล้ว vegetarian ที่มีทั้ง เห็ดนะคะมีเต้าเจี้ยวขาว พริกสีเขียวนะคะแล้วก็ข้าวโพดสีเหลืองทำให้หลนอันนี้ มีคุณค่ามากเลยมีประโยชน์นะคะมีวิตามินสูงรับประทานแล้วก็จะสาวสวยตลอดไปค่ะนี่ วางไว้นะคะ ที่มุมจานคราวนี้ฝั่งไทยคุณผู้ชมก็แสดงฝีมือได้เลยค่ะจะจักเป็นใบไม้นี่คือแตงกวาจะนำมะเขือม่วงนะคะมาผ่าซีกนะคะแล้วค่อยๆเลาะออกมาเป็นดอกไม้นี่ก็เป็นวิธีการของคนไทยที่จะรับประทานหลนนะคะ คนไทยส่วนใหญ่นะคะจะชอบการสลักผักให้สวยงามแล้วก็ รับแขกบ้านแขกเมืองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้คนที่สลักผักเป็นก็จะมีน้อยลงน้อยลงนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ ผักเหล่านี้พอโดนน้ำมันก็จะกระเด้งขึ้นมาแล้วก็บานให้เราได้สวยงาม แล้วก็จับผักที่เราสลักไว้นี่นะคะเรียงสีสันกับใบตองนี่ก็จะเข้ากันมากนะคะ มะเขือไข่เต่าเนี่ยนะคะเวลาสลักแล้วนะคุณผู้ชมต้องแช่น้ำเกลือนิดนึงมันจะได้ไม่ดำนะคะเวลาเราเสิร์ฟ มันจะได้ดูรู้สึกว่าเอ้ย ยังขาวผ่องอยู่ เสร็จแล้วนะคะ หลนของเราวันนี้สวยงามน่ารักจริงไหมคะคุณผู้ชม วิถีแบบไทยๆนะคะ vegetarian หลน หรือว่าเป็นผสมกับทางตะวันตกใส่แฮมนิดนึง เป็นแฮมใส่ข้าวหมาก ก็กลายเป็นหลนที่อร่อย แล้วก็น่ารับประทาน ทานแล้วก็จะมีความสุขด้วยนะคะ เพราะมีผักมากมายเลย เอาละค่ะสำหรับวันนี้เสน่ห์ไทยแท้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวคราวหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ